สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบ่าวบนนะครับจะพามาเที่ยวประเพณีนะครับอ่าเข้าพรรษานะครับของจังหวัดอุบลราชธานีและพี่น้องเด้อประเพณีอันโด่งดังนะครับของจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อ ประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเต็มๆนะครับ ว่า มีขบวนแห่แล้วก็มีนางรำที่สวยงามซ้ำใดนะครับบ่าวอุบลเป็น เขยนะครับ อุบลมา แปดเก้าปีแล้วนะครับ แต่ยังบ่เคยพามาเบิ่งบรรยากาศ การแห่เทียนพรรษาเลยพี่น้องเด้อครับ ปีนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศแบบจุใจนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งความงามของประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาครับผมครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
อยแก่งหินเป็นพัน มาเด้อท่านมาชมเมืองใหม่เมืองโพไซฝ่ายกำผู้นำได้ก่อเติม
กูลสันติรัตน์ นางสวาทหมุดคำโชติ นายกฤษดาแก้วรักษา
ลายกาบบัวคอเต่า ลายเครือก้านกบ ลายบัวรวง
ในการกองสาธารณสุขครับดูแลอยู่นะฮะ น้ำดื่มครับสามารถหยิบได้ฟรีเลยนะครับเดินเที่ยวงานมาเลยครับสามารถหยิบน้ำดื่มได้ฟรีเลย
พี่น้องครับก่อนที่เราจะไปเบิ่งขบวนแห่นะครับ ขบวนของเทียนพรรษานะครับ แล้วก็ นางรำนะครับ อ่านางถือป้ายงามๆนะครับ ต่างๆนะพี่น้องเด้อเดี๋ยว บ่าวบนจะขอพาพี่น้องไปเลาะบรรยากาศเย็นๆก่อนนั่นก็คืออ่าบริเวณตรงกลางของทุ่งศรีเมืองนะพี่น้องเด้อนั่นก็คือโดมนะครับ ที่มันจะเป็นอ่าสินค้าโอท็อปนะครับ แล้วก็ เป็นสินค้าโอท็อปของแต่ละอำเภอนะครับ แล้วก็เป็น เกี่ยวกับอาหารแล้วก็สินค้าของ สิ่งทอพื้นเมืองต่างๆนะพี่น้องแล้วเดี๋ยวพาไปบรรยากาศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงกลางโดมนะครับ จะมี พัดลมนะครับ ให้เฮาผ่อนคลายในความร้อนในน้ำพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งด้านในเลยครับ ผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ผมเป็นของสินค้าศูนย์โอท็อปนะครับโอ้ยสวยงามมากพี่น้องครับ นะครับ เป็นสินค้าต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะพี่น้องเด้อ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาหลายนะครับ อ่าเป็นจุดที่มีพัดลมนะครับ ตัวใหญ่ๆให้พัดคลายร้อนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ก็จะเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวบ่าวบนจะพาลายงางเลาะเบิงนะครับ รับรองมาเที่ยวไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครนะครับจะเอาใจแม่บ้านนะครับ ก็มาฝั่งนี้ได้เลยครับ เป็น อ่าพวกผ้าถุงนะครับ หรือเป็นผ้าไหมผ้าทอนะครับ เป็นของสินค้าโอท็อปนะครับ ผม นะครับ ฝั่งนี้แล้วครับพี่น้องครับเอามาเที่ยวหลายๆนะครับเด้อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผ้านะครับ ผ้าโอท็อปนะครับ เอาล่ะพี่น้องครับพามาชมบรรยากาศ สินค้าโอท็อปแล้ววันนี้เข้าไปยาวกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผู้สาวงามๆนะครับ แล้วก็พาไปเบิ่งขบวน อ่าของ เทียนพรรษานะครับ ของแต่ละอำเภอนะครับ ที่มาประกวดกันอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ
ท่านเอ๋ยบารมีทางเรือกอง ไทยทั้งกองตักลงพื้น ประชาชนแสนปราบปลื้ม
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังบ่เคยมาเที่ยว งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวอุบลก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ อ่าช่วงเวลานะครับและก็วิธีการไปเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อจะได้บ่เสียเวลานะครับ นั่นก็คือนะครับช่วงเช้านะครับของวันนะครับวันแห่นะครับจะมีอยู่ประมาณสองมื้อพี่น้องนะครับ ช่วงเช้าของมื้อแห่นะครับ ไปจนช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามสี่โมงนะครับหรือช่วงค่ำนะครับก็จะมีนะครับขบวนแห่นะครับของ อ่านิสิตนักศึกษานะครับหรืออ่ากลุ่มแม่บ้านนะครับจะมาทำการแสดงนะครับกับขบวนแห่เทียนพรรษานะครับ วิจิตรงดงามพี่น้องนะครับช่วงนี้นะครับอยากให้พี่น้องนะครับ
ขบวนที่เที่ยวต่อนะครับเป็นขบวนจาก
มานั่งให้กำลังใจนะครับแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ขบวนต้นทีมจากวัดแจ้ง
สำหรับ ลูกหลานนิสิตนักศึกษานะครับที่มาทำการแสดงนะพี่น้องเด้อนะครับมีนะครับอ่าอัฒจันทร์นะครับแล้วก็
ต้นทีมจากวัดแจ้งนะครับเป็นต้นทีมประเภทที่
หลังคามุงนะครับกันแดดกันฝนได้อย่างดีครับผมพี่น้องนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่อยากจะเกาะติด ขอบสนามนะครับเกาะติดใกล้ชิดนะครับอยากเก็บภาพบรรยากาศนะครับก็สามารถนะครับ เกาะรั้วนะครับหรือเดินเข้ามาถ่ายทำนะครับถ่ายรูปได้นะครับ ตรง ข้างๆรั้วนะครับเด้อ จุดที่บ่าวอุบลถ่ายทำเบิ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเฮานะครับจังไปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับกับขบวนแห่เทียนนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับและคณะการจัดงานนะครับเพิ่นได้จัดวางจัดจอดไว้นะครับอยู่รอบๆนะครับทุ่งศรีเมืองพี่น้องนะครับคืออยู่รอบๆบริเวณนะครับของทุ่งศรีเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับหรือนะครับไปถ่ายรูปสวยๆนะครับกับ ขบวนแห่เทียนพรรษาของแต่ละอำเภอของเราได้ณที่นั้นเลยครับผม ที่นี่ผมจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิงบรรยากาศนะครับ ในการถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่แห่ขบวนเสร็จแล้วนะครับ อ่ารถแห่เทียนพรรษาก็จะมาจอดนะครับ ให้ พี่น้องเข้าถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ เบิ่งความงามนะครับ ของเทียนพรรษานะครับ ของแต่ละอำเภอเด้อพี่น้องเด้อผมอยากบอกว่า วิจิตรงดงามแบบ หาที่สุดบ่ได้เลยครับผมนะครับ เบิ่งเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่นักท่องเที่ยวครับ มาถ่ายรูปกับเทียนพรรษานะครับ ผม ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
บางหลวง ทำการอัญเชิญพระเกศ หลังจากที่พระพุทธองค์ รับเสวยชาติเป็นพระราชสมภาร ครั้งที่หนึ่ง และเสด็จคืนเป็นพระราชสมภาร ในหลวงพระบาทสมเด็จในปีพุทธศักราช การพระทรง พร้อมสร้างพระสมนิยมให้สร้างสถานที่ทางบารมีให้สมบูรณ์ได้
อุ้ยงามแฮงพี่น้องครับ ต้องบอกเลยเลยว่า
พระสุรชาติ
สุดยอดเลยนะครับ
ชื่นชมในพระบารมี
ถ้าผู้ใดบ่เคยมาต้องมานะครับ
คณะช่างวัดศรีประดู่ ได้พยายามปรับปรุงดัดแปลง
ช่วงเวลานี้ครับพี่น้องครับ
ให้
บ่าวบนอยากให้พี่น้อง
วิจิตร
ได้เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ
เทิดทูน
กับขบวนแห่เทียนพรรษาของแต่ละอำเภอนะครับของแต่ละเขตนะครับ
วัฒนธรรมประเพณีไทย จากปรมาจารย์ศิลปะที่พระ
ที่ส่งมาประกวดพี่น้อง
จากธรรมชาติมาประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นแล้วให้ลูกหลาน
มีแต่อันงามๆพี่น้องเอ้ยผมก็บ่อยากเชื่อคือกันว่านี่เป็นฝีมือของ
ได้สืบทอดรักษากันมา
พี่น้อง ชาวไทยพี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับ
ในมรดกของคนไทยทั้งชาติ
วิจิตรงดงามแรงพี่น้อง
ดำเนินงานโดย
อยากให้พี่น้องเบิ่งด้วยตาเจ้าของนะครับแล้วก็
นายสมคิดสอนอาจ ครูภูมิปัญญาไทยครูศิลป์ของแผ่นดิน
ถ้าผู้ใดนะครับมีโอกาส ที่จะมาเที่ยวนะครับ ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นางโสภิตสอนอาจ
อยากให้มาสัมผัสกับบรรยากาศ
นายสุภกิจสอนอาจผู้ออกแบบ
แห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลสักครั้งหนึ่งนะครับ
นายอภิชาติโพแก้ว
ผมรับรองว่าพี่น้องจะบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม
นายชาญณรงค์สอนอาจ นายสมสายแสนทวีสุข นายชันชัยประเสริฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถนนบูรพาเลียบ
และช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับในการถ่ายรูปในการถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
จุดเริ่มต้นถนนสุภสิทธิ์บ้านดู ตำบลในเมือง
บ่าวอุบลอยากแนะนำนะครับให้พี่น้องมาถ่ายช่วงเย็นนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัด
ช่วงค่ำๆแสงกำลังได้นะครับผม แล้วก็
เก้าทรงเสีย
ภาพบรรยากาศนี่สวยงามแรงครับ
มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ช่วงประมาณจักสี่โมงเย็นนะครับ
หกสิบห้าเซนติเมตร สูงสองเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ฮอด หกโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อ จะมีไฟนะครับที่คณะกรรมการจัดเตรียมไว้ให้ครับ
ฐานรองรับต้นเทียน ได้จัดทำเป็นพญานาคขด
รับรองนะครับรูปที่ถ่ายออกมาหรือคลิปวิดีโอที่เราถ่ายออกมานั้นนะครับ
มีขนาดกว้าง สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร ยาวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
สวยวิจิตรงดงามไปพร้อมๆกับ
และสูงหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
ขบวนแห่เทียนพรรษาแน่นอนครับผม นี่แหละครับคือภูมิปัญญาของชาวบ้านและ
ลายกาบบัวขาว
วัฒนธรรมของภาคอีสาน
ลายเปลือก้านกบ
วัฒนธรรมของไทยเรานะครับจงรักษามันไว้ให้ดีและนำไปสู่
ลายบัวรวง ลายกนกเปล ลายกาบบัวน้อย
ระดับโลกเป็นมรดกโลก
ลายกาบบัวปากกลีบ
ให้ทั่วโลกได้จารึกและได้มาสัมผัสลิ้มรสนะครับ
ลายลูก
กับความงามและวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศเราเด้อพี่น้องเด้อ
ครับดูแลอยู่นะฮะ น้ำดื่มครับสามารถหยิบได้ฟรีเลยนะครับเดินเที่ยวกันมาเลยครับสามารถหยิบน้ำดื่มได้ฟรีเลยนะครับ
และอย่างที่ได้บอกไปครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับทางจังหวัดนะครับมีระบบการแสดงแสงสีเสียงที่อลังการนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับก็จะเป็นในส่วนของ
บ่เคยมีที่ใดมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
งาน แห่เทียนภาคกลางคืนนะครับหรือที่เรียกว่า
ผมอยากให้พี่น้อง อย่าเพิ่งปัดคลิปนี้ครับ
งานแสดงแสงสีเสียง
แล้วก็ไปเบิ่งคลิป
นะฮะรอได้เลยครับและในเย็นวันนี้นะฮะอีกไม่สักอีกสักครู่นี้ครับ
ท้ายคลิปพร้อมๆกันนะครับว่าระบบแสงสี ที่วิจิตรการตา
รออยู่นะครับก็
จากจังหวัดอุบลราชธานีนั้นนำแสดงได้ดีส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนของ
It is the sculpture of Indra riding Airavata
มาฮอดหม้องนี้แล้วนะครับ ท่านใดนะครับที่ยัง
that it is the great elephant
บ่ทันติดตามนะครับหรือนะครับยังบ่ทันได้กดถูกใจนะครับก็
of all in the universe.
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว
Airavata is the Indra of royal chariot and yet
บนคนโกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจหรือคอมเมนต์มาบอกติชมนะครับ
it represents the greeting and prosperity
ในการทำงานของบ่าวบนได้นะ ครับเด้อขอบคุณล่วงหน้าเป็นอย่าง
as well.
สูงครับ
It is to believed that the Indra riding
และที่สำคัญนะพี่น้องครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่จังหวัดอุบลเฮานะครับ มีการเล่นไฟแสงสีนะครับ คือระบบไฟนะครับ สวยงามมากพี่น้องนะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดท่านไหนนะครับ ที่มาเที่ยวเทศกาลออกพรรษานะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลาดโอกาสช่วงค่ำนะครับ จะมีการจัดระบบแสงไฟนะครับ ผมพี่น้อง ซึ่งมัน สวยงามดีครับผมก็อยากให้ทุกคนผ่านเลยนะครับเด้ออันนี้เป็นระบบไฟนะครับ สวยงามมากๆครับผม และนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับบรรยากาศของประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยมานะครับผมแนะนำให้มาด้วยประการทั้งปวงนะพี่น้องนะครับ ผมว่าจะอธิบายอย่างไรให้มัน ให้มันเป็นตาเชื่อนะครับเพราะว่า มันงามอีหลีครับพี่น้องผมว่ามันงามอีหลีนะครับแล้วก็ ให้บรรยากาศมันครับมันเป็นโตบอกเองนะครับว่ามันมีความงามแบบไหนได้พี่น้องเด้อนะครับบ่าวอุบลขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ต่างจังหวัดนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศนะครับขอให้มาเที่ยวที่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประเพณีแห่เทียนพรรษาเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงก็จะมีการเล่นไฟนะครับอยู่ที่ลานนะครับตรงกลางเด้อพี่น้องวันนี้นะครับ บอกว่าประทับใจมากๆนะครับ ขอเก็บบรรยากาศนี้นะครับไว้ในความทรงจำแล้วก็ให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับบรรยากาศของประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลคนโก้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม